ต้องการมีร้านส่วนตัวอยู่แล้ว มันมีเงินแค่ 8,000 เองดิ 8,000 ก็ moka pot ไปเลยพี่ง่ายๆทำอยู่ประมาณ 5 ปีพี่แม่งไม่ปัง 5 ปี 127 คนติดตาม มันไม่มีแบบวันแรกแล้วสำเร็จหรอก ผมเชื่อแบบนั้นอยู่เสมอ ถ้าเราคิดจะทำมันต้องไม่หยุดพี่ ถ้ามึงหยุดแสดงว่ามึงยอมแพ้ตั้งแต่วันแรกที่มึงคิดจะทำแล้ว feedback จะยังไงก็ประมาณแต่มันต้องมีสักหมัดอะที่กูต่อยแล้วมึงร่วงแน่นอน
อยากชวนทุกคนมาเสียเวลากับเรา 2 วันครับ แต่อาจจะเป็น 2 วันที่ทำให้เราประหยัดเวลาชีวิตไปหลายปีเลยก็ได้ เพราะว่าวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้เราจะมีการจัดงานที่ชื่อว่า Thailand Restaurant Conference สัมมนาร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดประจำปีที่ Impact เมืองทองธานี ในธีมที่ชื่อว่าเล็กฟัดใหญ่ เราชวน speaker มากกว่า 30 ท่าน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กที่เขาสามารถพัฒนาธุรกิจจนสู้กับแบรนด์ตัวใหญ่ได้ หรือแม้กระทั่งแบรนด์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนตัวเล็กมาก่อน เขาจะมาแชร์ว่าเขาทำยังไงเขาถึงเป็นแบรนด์ที่ก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์ขนาดใหญ่ได้ ซึ่งตอนนี้เรามีบัตร Early Bird จำหน่ายอยู่นะครับในราคา 1,500 บาทแลกกับ 20 session นะ และนี่คือโอกาสที่จะทำให้เรามาพัฒนาตัวเอง เพราะปัจจุบันเราจะอยู่กับที่ไม่ได้อีกต่อไป
เริ่มต้นผมเป็นลูกจ้างร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยแล้วก็เป็นนักดนตรีกลางคืน เป็นลูกจ้างเขานะ เป็นพนักงานนะพี่ 11 ปี อยู่บนห้างห้างหนึ่งในลพบุรี ผมไม่เคยออกจากตรงนั้นเลย คือออกปุ๊บชีวิตเคว้งคว้างเลยดำรงชีวิตยากเลย ไม่ค่อยออกจากต่างจังหวัดเท่าไหร่ จะอาศัยอยู่ในภูมิลำเนาตัวเองซะมากกว่าจุดเปลี่ยนคือผมกล้าพูดเลยว่าพนักงานชงกาแฟนะบาริต้าที่เป็นลูกน้องอะความฝันในใจมันอะหรือว่าความต้องการอะ need ของชีวิตอะต้องการมีร้านส่วนตัวอยู่แล้ว ต้องการมีร้านเล็กๆของตัวเองอะบาบาก็ว่าไป แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งในช่วงนั้นเกิดวิกฤตโควิด การทำงานจาก 30 วันมันเหลือ 15 วัน ซึ่งความหมายคือเงินไม่พอแน่ๆก็เลยไปพูดกับเพื่อนเล็กๆ ก็ไปนั่งจิบเปิดร้านแม่งเลยพี่ก็จะว่าจะเปิดไม่ใช่หรอเปิดเลยผมก็เลยแบบมันมีเงินแค่ 8,000 เองดิ 8,000 ก็ moka pot ไปเลยพี่ง่ายๆ สูตรมีแล้วนี่เทคนิคก็เลยเริ่มเลยพี่ผมจำได้ว่าผมใช้เวลาศึกษาเรื่องของ moka pot ประมาณ 4 วันแล้วเปิดร้านเลยเพราะว่าหลักๆเราก็มีพื้นฐานกับเครื่องอยู่แล้วไงเราแค่เอาพื้นฐานตรงนั้นไปเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ
กินอะไรฮะมายืนเการังแคอะไรตรงนี้คนสวย แยกน้ำใช่ไหม แยกได้แยกได้ แต่ถ้าอาทิตย์หน้าเราแยกกันสักพักนะพี่เริ่มเหนื่อยแล้ว
ตอนที่เป็นลูกจ้างเจ้านายผมก็พูดเลยว่าบอกมึงคนเดียวเลยเนี่ย11 สาขาเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยคือเป็นพนักงานที่ทำผมสีไม่ตัดผมสั้นใส่ชุดอะไรก็ได้แล้วแต่ใจตัวเองพูดกับลูกค้าไม่มีคำว่าสุภาพผมคนแรกผมเป็นพนักงานผมก็ถามนะพี่กินอะไรกินอะไรเปล่ากินอะไรบอกสิเดี๋ยวทำให้ยืนมันจะได้กินไหมอะไรเงี้ย character แบบนี้คือมันเป็นเรื่องของผมตั้งแต่แรกเลยพี่ผมมองว่ามันเป็นการเข้าถึงเล็กๆน้อยๆ community เล็กๆที่สมมุติง่ายๆพี่ไปร้านกาแฟร้านหนึ่งอร่อยอร่อยแบบวายป่วงเลย85 บาทสมมุตินะมะพร้าวนี่มาจากดำเนินสะดวกเลยแต่เขายื่นให้พี่เสร็จปุ๊บขอบคุณครับลูกค้าเดี๋ยวเชิญสแกนทางด้านนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยของผม40 บาทได้แล้วพี่ชิมแล้วบอกน้องนะอร่อยไม่อร่อยผมจะได้ปรับสูตรช่วงนี้กาแฟผมกำลังแบบว่าปรับเปลี่ยนเมล็ดพี่เขายืนชิมต่อหน้าเราเลยพี่ว่ามันหวานไปว่าอ๋อน่าจะเป็นที่ไซรัปเขาจากเราไปผมรู้แล้วกูต้องลดไซรัปเพิ่มความเข้มของกาแฟมันได้อะไรตั้งเยอะถ้าเรากล้าคุยการแบบคุยกับลูกค้าผมมองว่าแม่งสำคัญที่สุดในชีวิตละ ก็คือมันมีครั้งหนึ่งผมไปเล่นดนตรีแบบ grand opening แล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยมีแบบทักษะการพูดเยอะมากเลยเราเป็นพิธีกรหรือยูทูบเบอร์หรือเปล่าผมบอกเปล่าเลยพี่ผมไม่รู้จักหาเหวอะไรพวกนี้เลยเขาบอกเราเป็นคนมีทักษะการพูดเราควรมี channel เป็นของตัวเองผมก็เลยมาเริ่มทำอยู่ประมาณ5ปีพี่แม่งไม่ปัง5ปี127คนติดตามปีนี้ปีที่10ที่ผมทำ channel มามันไม่มีแบบวันแรกแล้วสำเร็จหรอกผมเชื่อแบบนั้นอยู่เสมอถ้าเราคิดจะทำมันต้องไม่หยุดพี่ถ้ามึงหยุดแสดงว่ามึงยอมแพ้ตั้งแต่วันแรกที่มึงคิดจะทำแล้วทำไปปล่อยมัน feedback จะยังไงก็ปล่อยมันแต่มันต้องมีสักหมัดที่กูต่อยแล้วมึงร่วงแน่นอนแต่ว่าในวินาทีนั้นนะผมก็เป็นแบบพวกสตรีมมิ่งด้วยเป็น VJ ในแอปพลิเคชันหนึ่งก็ประมาณแบบไลฟ์สดเล่นกีตาร์ร้องเพลงประมาณนั้นก็จะมีฐานแฟนคลับเล็กๆประมาณ180กว่าคนแล้วผมก็เลยเลือกที่จะตัดมา1 EP คือแอดมินเป็นคนบอกว่าตัดมาลงแม่งเลย FC เขาจะได้เห็นมุมขายกาแฟบ้างพอตัดมาเท่านั้นแหละโอ้โหชีวิตวิปโยคธรณีแทบสูบอะไรกันวะเนี่ยเลยพี่ผมขับ LINE MAN ในโทรศัพท์สั่นโอ้โหสั่นเป็นดีโดเลยพี่สั่นวุ่นวายเลยจริงๆจังหวะนั้นอะกูไปดูดิว่าคลิปอะไรกูหลุดหรือเปล่าวะ <laughs> ใช่พี่ยอดติดตามมันขึ้นทันทีเลยจาก200 กว่าเป็น 40,000 ภายใน4ชั่วโมงคลิปวิดีโอทำให้เปลี่ยนชีวิตผมด้วยไหมผมว่า 50% แต่หลักๆเลยจริงๆนะพี่ชีวิตมึงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ที่มึงเลยเพราะมันคือชีวิตของมึงมึงต้องเลือกเอาคนนะพี่นะพูดกันง่ายๆอะ เกินคาดจากเด็กขายกาแฟตัวเล็กๆจนมีแบรนด์กาแฟเป็นของตัวเองจนมีวัตถุดิบเป็นแบรนด์ของตัวเองจนมีรายจ่ายที่เยอะมากเป็นของตัวเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็มาทุกอย่างเราเพียงแค่ต้องจัดการมันให้ได้เราไม่เคยหรอกผมก็ไม่เคยเติบโตถึงขนาดนี้แต่ผมรู้ว่าผมจะทำได้ชีวิตที่เปลี่ยนไปมีคนรายล้อมเราและเราเหลืองตัวไหมไม่เพราะว่าทีมงานพวกน้องๆในช่องผมเนี้ยจะเหนื่อยเขาไม่ได้กัน FC เข้าหาผมถ้าใครเรียกผมเฮ้ยคุณมักผมจะวิ่งไปหาเขาทันทีไม่ขอบคุณก็ต้องพูดอะไรกับเขาสักอย่างต้องเดินไปหาเขาเพราะผมมองว่าพวกเขาก็คือหนึ่งในความสำเร็จผมเหมือนกันตรงไหนอย่างเงินทองก็อาจจะมีมากขึ้นที่แบบว่ารายได้เพิ่มแต่ก็ใช้จ่ายในพอควรพี่ผมเป็นเหมือนเดิมพี่งานที่ผมเคยทำก็เหมือนเดิมผมยังเล่นดนตรีกลางคืนขายกาแฟทำช่องวงทำแบรนด์ตัวเองก็ยังทำหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่ต้องจัดการเวลาชีวิตของตัวเองให้มันกระชับมากขึ้นแค่นั้นเองพี่นอกนั้นเหมือนเดิมหมด งั้นหนูกลับไปนอนบ้านกินอาหารให้ครบ5หมู่ลุกดูซีรีส์ไม่ต้องเสือกลุกมาทำ คำว่ากลัวเนี่ยพี่กลัวไม่กล้าไม่รู้จะเริ่มไงอันนี้ส่วนตัวนะผมไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงกับคำพูดหลังจากนี้คือผมมองว่าถ้าชีวิตน่ะคุณมีข้ออ้างมากกว่าข้อแม้อยู่แค่นั้นเองคือข้อแม้ข้ออ้างมาต่างกันนะพี่ข้ออ้างถ้าสมมติผมใช้งานหนึ่งคนหนึ่ง die cut ไม่เป็นวะเฮียมันต้องยังไงวะเนี่ยมึงมีข้ออ้างงานไม่เสร็จสักทีแต่ถ้าสั่งน้องอีกคนนึงเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอารูปลูกค้า die cut ให้หน่อยนะเฮียผมขอซื้อ Photoshop ได้ไหมผมจะได้ die cut ชัวร์ๆอ่ะมึงมีข้อแม้คือมึงไม่มี Photoshop ถ้าผมมี Photoshop งานจบโอเคเนี่ยข้อแม้ข้ออ้างต่างกันถ้ายังมีข้ออ้างชีวิตจะไม่เจริญก็หนูกลัวหนูเขินหนูพูดไม่เก่งเนี่ยข้ออ้างพูดไม่เก่งมึงพูดไปดิค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มันชื่อร้านอะไรนะหอยจ้อปูค่ะปุ๊บพอตัดต่อค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอนุภาพตัดต่อมันช่วยได้แล้วอะไรอ่ะก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วทำไม่ทำมันอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องจริงและผมบอกเลยไม่ต้องกลัวถ้าเราเป็นตัวเล็กเพราะตอนล้มเราไม่เจ็บอยู่แล้วเราตัวเล็กไม่ต้องกลัวล้มเลยล้มมาแค่ลุกผมมองว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายุคอะไรผมเรียกว่ายุคนี้มันเป็นยุคของ network มันเป็นยุคของแบบเนี่ยออนไลน์จริงๆและถ้าเราไม่เริ่มทำตอนนี้มันคือมันไม่ได้แล้วนะมันศูนย์เลยนะเราต้องเริ่มแล้วเล็กๆน้อยๆก็ต้องเริ่มไปทำเพจร้านจิ๊กๆจ๊อกๆก็ทำไปจะรออะไรอะรอพระเจ้าลงมาตัดริบบิ้นเหรอหรือลงพระเจ้ามาเปิดคอมเหรอเรียบร้อยเขาไม่ลงมาหรอกเขาไม่รู้จะลงไงเปิดคอมสร้างเพจกระจาย product ของตัวเองโปรโมชั่นเล่นไปจะมีคนกดไลค์แค่4คนก็ช่างมันก็มันไม่มีคนดูมึงยิง ad สิมึงรู้จักไหมอีหนูเห็นไหมมันก็มีช่องทางเลือกพี่ผมวัดกันนักมวยนะนักมวยตัวใหญ่อะแม่งหมัดหนักแต่เคลื่อนที่ช้าแต่ถ้ามวยตัวเล็กอะเคลื่อนที่ไวแต่ต่อยไม่หนักก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนหนักปะค่อยๆไปแต่ไปไวๆคือต่อเนี้ยผมมี10,000 10,000มันทำอะไรได้มาม่าเกาหลีข้างทาง street แต่งร้านเท่ๆในงบ 8,000 จบอีก 2,000 ละเป็นเงินหมุนไปก่อนขายวันแรกปุ๊บค่อยๆแบบจำกัด cost ไปก่อนขายเอาแค่นี้ถ้าลูกค้ามาแล้วมันหมดแล้วพี่หมดก็คือหมดเอ้าก็หนูอยากขายมันจะทำให้มันกระยากลูกค้ามันจะกระหายว่าเฮียมาไม่เคยทันเลยร้านนี้ กูต้องมาให้ได้จริงๆเนี่ยของอ่ะเขาจำกัดแค่กูจะขาย100 จานขายหมดคือหมดเลยข้อดีของมันคือ1คุณจะ save cost มากมันไม่มีที่อะไรเหลือให้เน่า2มันจะทำให้การตลาดของคุณอ่ะเป็นที่ว้าวคือทำไมกูมาไม่ทัน3มันจะกระหายยอดขายก็จะตามมาไปช้าๆแต่มึงได้แน่ๆ โหผมรู้สึกว่ามันเกินคาดมากเพราะว่าทุกๆคนอย่างผมมองเนี่ยผมเห็นเนี่ยแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาเงี้ยโหแบรนด์เขาใหญ่นะอะไรอย่างนี้นะพอมามองย้อนกลับไปเอ้ยเราคนตัวเล็กแต่กูก็นักธุรกิจเหมือนกันมันต่างกันแค่เล็กใหญ่และอะไรวัดได้อะธุรกิจใหญ่อาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้แต่ธุรกิจเล็กของผมมันมีทั้งเงินทองและความสุขมันต่างกันกำไร5 บาทผมก็เอาแต่ถ้าคนที่เขาซื้อกาแฟผมไปแล้วรสชาติดีลูกค้าบอกว่าอร่อยเลยคุณมั้งเดี๋ยวเดือนหน้าสั่งอีก10 โลนะ เห็นไหมมันก็ได้กำไรแม้แต่โลละ5 บาทผมก็ยังยินดีเพราะสุดท้ายความสุขของผมคือร้านเขาแม่งขายได้เอาของกูไปแม่งไม่เสียของเห็นไหม happy ป่ะกับอีกบางเจ้าซื้อแฟรนไชส์ไปผัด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 ต้องตามแฟรนไชส์เขาตามคอร์สตามอะไรไปอยู่ไม่ได้ ต้องปิดไป และอะไรครับมันคือที่ดีที่สุดไม่มี ฉันมาทำอะไรที่นี่ประมาณนั้นนี่มันก็แอบแบบตกใจนิดนึงตรงที่แบบว่าผมไม่เคยประมาณตนว่าแบบกูตัวใหญ่แล้วนะกูแบบว่าเป็นเน็ตไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะไม่ผมก็เป็นแค่พ่อค้ากาแฟที่เริ่มต้นจาก moka pot จนมาเป็น machine แค่นั้นเองผมก็มองแค่นั้นแล้วก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่พยายามจะสร้างธุรกิจพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างชีวิตเป็น passive income ให้ได้แค่นั้นเองคิดว่าคนที่มางานเนี่ย2 วันจะได้อะไรไหม ได้อะไรหรือไม่ได้อะไรมันขึ้นอยู่ที่คนที่เดินเข้ามาครับว่าเขาต้องการอะไรต้องการสร้างธุรกิจและเขามาฟังนักธุรกิจพูดว่าเขาสร้างธุรกิจยังไงเขาจะได้ข้อคิดและเทคนิคกลับไปแต่ถ้าเขามาเดินเพื่อข้างนอกเพราะว่าข้างนอกมันร้อนข้างในนี้มีแอร์ก็ไม่ได้อะไรนอกจากเย็นได้อะไรไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่เขาจะจับหรือไม่จับอะพี่ผมมองว่างั้นนะต่อให้ผมมีโอกาสที่เยอะนะถ้าผมไม่ทำผมก็ไม่ได้อะไรเช่นเดียวกันครับสำหรับคนที่มางานครับถ้าคุณต้องการจะเติบโตจากธุรกิจคุณจงฟังซะมันอาจจะเสียเวลาชีวิตแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่มันอาจจะสามารถสร้างชีวิตให้ต่อไปอีกได้อีกเป็น10ปีหรือว่าต่อชีวิตธุรกิจได้อีกเป็น 10-20 ปี เงิน 1,000 ไม่ทำให้ใครรวยหรือใครจนครับแต่เงิน 1,000 ของคุณในงานนี้มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปก็ได้มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะทำมันไม่ทำจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็แค่บัตรใบเดียวผมจะมาแชร์เรื่องความกลัวหรือความกล้าหรือว่ากำแพงในใจเพราะผมมองว่าผมเดินทางมาตรงนี้ผมยกเครดิตให้คนหลายคนนะพี่แต่คนหลายคนที่ผมยกเครดิตให้เขาก็มาบอกว่าขอบคุณตัวเองบ้างมาทุกวันนี้ก็เพราะตัวเองเฮียดังใน YouTube มันเป็นเพราะผมถ่ายแต่ใครล่ะที่อยู่หน้าเลนใครล่ะที่เป็นคนสื่อสารก็คือเฮียทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าผมทำอะไรมาเนี่ยผมไม่เคยมีกำแพงในใจผมไม่เคยปิดกั้นตัวเองและผมก็เป็นแก้วเปล่าอยู่เสมอๆคือพร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าเสมอผมก็อยากจะมาบอกคนในงานว่าถ้าคุณกลัวที่จะสร้างธุรกิจคุณก็เป็นแค่พนักงานประจำและคุณห้ามบ่นอีกต่อไปนะว่าเหนื่อยว่าอยากลาออกเพราะคุณมีกำแพงคำว่ากลัวเพราะมีกำแพงคำว่าไม่กล้าดูผมแล้วกันผมลงทุนด้วยเงินแค่ 8,000 ถ้าผมทำได้คนบนโลกนี้ใครก็ทำได้ เอาเป็นว่าแล้วกันนะครับมนุษย์โลกเนี่ยที่ได้ยินเสียงนี้หรือว่าภาพนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะในวันที่ 15 และ 16 มิถุนายนนะกับงาน Thailand Restaurant Conference นะเป็นงานที่เกี่ยวกับธุรกิจโดยตรงใครที่กำลังจะสร้างธุรกิจหรือว่ากำลังหาหม้อข้าวหม้อน้ำให้กับครอบครัวตัวเองหรือว่าในชีวิตตัวเองนะควรเริ่มได้แล้วเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครจะวิ่งถึงเส้นชัยโดยที่ไม่เริ่มก้าวแรกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วงานนี้เป็นงานที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่สร้างธุรกิจจะเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะอยู่ที่คุณจะทำหรือไม่ทำเจอกันนะ Thailand Restaurant Conference 15-16 มิถุนายนนี้แล้วเจอกัน